เอ้าเมื่อกี้ไม่ได้อัดเอาใหม่วันนี้วันอังคาร ที่ 15 พฤศจิกายนคิดว่าอัดไปแล้ว
แม่
2554 เราอยู่ที่หมู่บ้านลัดดารมย์ปิ่นเกล้าถนนกาญจนาภิเษก สูงไหม
ไปไม่ได้แน่
นี่ ลุยบ้านพี่ไบค์ก็พอ ถ้าซอยต้นๆน้ำจะไม่สูง นี่ซอยท้ายๆน้ำสูงแล้วก็มีกลิ่น สงสัยจะเข้าไม่ถึง ท้ายหมู่บ้าน
เยอะมากไปไม่ได้ละ เนี่ยถึงขอบเนี่ย
นี่
ดูจากเสา ก็ไม่มีใครถึงตัวบ้าน มีซอย 2/11
ซอย 2/11 ลึกเหมือนกัน
โอ้ มีบ้านนักร้อง เนี่ยน้ำเนี่ยคลุกคลิกเลย น้ำหรือปลา
โอ้โห นี่ไงที่เขาเอากระสอบทรายมาอุดตรงท่อก็ไม่อยู่ โอ้ยไม่ใช่เรือจม
เรือประดิษฐ์เองอะเหรอ
เอาถุงทรายใส่เรือ
ตรงนี้ซอย9
เดี๋ยวจะไปดูบ้านพี่ไบร์ท
มาทางนี้สิ ใช่อย่างนี้สับอย่างนี้กว้างๆอย่างนี้ ตรงนี้ แวะเอา บ้านพี่ไบร์ทละ ลอยไปถึงตรงนู้น ก็โอเคบ้านพี่ไบร์ทยังไม่ท่วมนะครับ ยังอยู่ดี ข้างในคงลึกมากเอาไว้วันหลังเดี๋ยวขี่จักรยานไปให้ พายเรือดีกว่า น้ำตรงซอยนี้เหม็นมาก เฮ้ย อะไรเนี่ย ปลา จะทับปลาตายไหมเนี่ย
บ้านนี้ก็ไม่อยู่แล้วนะ
ตรงนี้ไปถึงบันไดเหมือนกันนะแต่ไม่เข้าบ้าน
ดูน้ำคลองสิ
เอาลงแล้ว ลงแล้ว ไม่มากเหมือนวันนั้นมันมีรอยคราบอยู่แต่ก็ลงไม่มาก
ก็ ซอยต้นๆก็เท่าหัวเข่าเนาะ นี่รั้วพังเองเหรอเนี่ย
ใช่เพราะว่ามัน น้ำกัน
ก็เอาเรื่องนะ
ขอบคุณค่ะ
เออนี่ไงเขามีรถขยะอยู่
ก็เราก็ไปทิ้งเขาก็ไปทิ้งไหนล่ะ ไปทิ้ง
นี่ออกกาญจนาภิเษก ตรงถนนช่วงนี้น้ำไม่ลึก ครึ่งแข้งนะ โอ้ยังขายอยู่เห็นป่ะ